เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องครับ อันนี้สาวเมานะครับจนไร้สติอย่างหนักเลยทีเดียว เรียกรถกลับบ้านนะครับ แต่เผอิญนะไปปักหมุดผิดนะครับ โชคดีที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาช่วยแล้วก็เช็ดหน้า แล้วก็พาไปส่งบ้านได้อย่างปลอดภัยครับ ไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับ เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2568 เวลาประมาณสัก 10:30 นาทีนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราได้รับรายงานนะครับ ทางด้านพันตำรวจโทนะครับ สุชาติดุษฎีนะครับสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองพัทยาครับ ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงเนี่ยเมาสุราอย่างหนักนะครับ จนกระทั่งไม่สามารถที่จะกลับที่พักได้ ชาวบ้านก็เกรงว่าจะได้รับอันตราย จึงได้ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ในซอย 5 พัทนะครับทับพระยานะครับ เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ หลังจากได้รับแจ้งแล้วจึงได้รีบนำกำลังเนี่ยเข้าไปทำการตรวจสอบ เมื่อไปถึงเนี่ยก็พบผู้หญิงนะครับ ไม่ทราบชื่อ อยู่ในอาการนี้ต้องบอกว่าเมาไร้สติอย่างหนักเลยทีเดียว แล้วก็ยังพูดจาวกไปวนมานะครับ โดยนะครับพันตำรวจโทสุชาติเนี่ยได้เอาผ้าเย็นๆครับมาทำการเช็ดที่บริเวณใบหน้า เพื่อให้รู้สึกนะครับสดชื่น และก็บรรเทานะครับอาการเมาสุรา ซึ่งพนักงานของโรงแรมเนี่ยได้แจ้งว่าอย่างนี้ครับว่านะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยได้มีคนขับรถนะผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยมาส่งที่บริเวณหน้าโรงแรม จากนั้นก็มีการพูดคุยกับคนขับนะครับ ว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะปักหมุดผิดนะครับ ตอนนั้นน่ะลักษณะต้องบอกว่าเมามาก แล้วก็คนขับเนี่ยยังมีการพยุงนะครับ หญิงคนดังกล่าวเนี่ยมานั่งที่โต๊ะหน้าโรงแรมนะครับ ซึ่งพนักงานก็เกรงว่าจะได้รับอันตราย จึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าทำการตรวจสอบจากการพูดคุยก็ใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมงนะครับ จึงทราบว่าเจ้าตัวของผู้หญิงคนนี้นะครับ พักอาศัยอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับจุดดังกล่าว ประมาณสัก 200 เมตรนะครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมขึ้นรถของตำรวจนะครับ โดยอ้างว่าอยากจะเดินเองนะครับตำรวจก็เกรงว่าจะได้รับอันตรายอีกนะครับ จึงใช้วิธีในการพยุงตัว แล้วก็พาเดินนะครับ ส่งที่บ้านอย่างปลอดภัยนะครับ โดยมีพี่เขยเนี่ยออกมารับตัวกับตำรวจจึงได้ทำการบันทึกวิดีโอไว้เป็นหลักฐานเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ มีชาวบ้านเนี่ยมีการบันทึกนะครับคลิปวิดีโอไว้ แล้วก็ชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งนะครับมันเป็นกับมุมกลับอีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งการทำงานด้วยความห่วงใย และก็เอาใจใส่ประชาชนของตำรวจเมืองพัทยาครับสำหรับพันตำรวจโทสุชาติดุษฎีนะครับสารวัตรปราบปรามนะครับของสภ.เมืองพัทยา หรือว่าแหมบางคนก็จะเรียกว่าสารวัตรชาตินะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตำรวจน้ำดี โดยสมัยที่ดำรงตำแหน่งสารวัตรปราบปรามสภ.บางละมุงครับ และทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีการคัดเลือกข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งและก็เสียสละผลนะครับปรากฏนะครับแหม เด่นชัดนะครับและก็สร้างนะครับคุณประโยชน์ให้กับองค์กรนะครับสังคมและก็ประเทศชาติจึงเป็นที่ประจักษ์นะครับและได้มอบแหวนนะครับตำรวจนะครับเขาเรียกว่าแหวนอัศวินนะครับจากพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าสาวเจ้าเนี่ยนะครับก็คงจะดื่มสุราเข้าไปมากนะครับหลังจากนั้นก็เรียกรถผ่านแอปนะครับแล้วก็อาจจะมีการปักหมุดเนี่ยในเวลานั้นน่ะมันเคลื่อน <laughs> ต้องบอกงี้นะครับคนขับก็ต้องส่งตามที่ลูกค้าปักหมุดมาก็มาส่งบริเวณหน้าโรงแรมพนักงานของโรงแรมก็เห็นว่าสาวเจ้าเนี่ยเมาแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับก็จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยทางด้านสารวัตรเนี่ยสุชาติเนี่ยก็ได้มาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุพอเห็นเข้านะครับแล้วก็มีการนำผ้าเย็นๆเนี่ยมาเช็ดใบหน้าให้มันสดชื่นหรือว่าเขาเรียกว่าให้มันหายเมานั่นเองนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันเนี่ยประมาณนี้ต้องบอกว่าสารวัตรสุชาติเนี่ยใจเย็นสุดๆเลยนะครับหญิงเจ้าเนี่ยพูดวกไปวนมาต้องบอกว่าเราก็ไม่ถือนะครับว่าคนเมาแต่ว่าด้วยความบริการแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับแล้วก็ดูแลช่วยเหลือประชาชนนะครับหลังจากนั้นก็เนี่ยครับหิ้วเคยปีกันไปอย่างเงี้ยนะส่งถึงบ้านนะครับสาวเจ้าก็เดินแหมทำมักทำแมงจริงๆนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางด้านสารวัตรสุชาตินะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะครับในของสภ.เมืองพัทยานะครับที่เข้ามาดูแลประชาชนในช่วงที่เขาขอความช่วยเหลือซึ่งเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าทีหลังนะครับก็ตำรวจน่าจะพูดกับนางทั้งหน่อยนะว่าทีหลังก็อย่าดื่มให้มันหนักขนาดนี้นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่แล้วก็สารวัตรชาติด้วยนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับ